เข้ามาที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่า Gmail Login หรือว่า Gmail สมัครก็ได้ค่ะ เข้าไปที่ Gmail เสร็จแล้วเลือกสร้างบัญชีนะคะ ใส่ชื่อค่ะ ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะ ให้เรียบร้อย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จแล้วใส่วันเดือนปีเกิดให้ครบนะคะ แล้วก็เลือกเพศหญิงชายให้เรียบร้อยค่ะ กดถัดไปนะคะ ตอนนี้ระบบมันจะเลือกเอ่อชื่อบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถที่จะสร้างที่อยู่ Gmail ของเราเองได้นะคะ เราก็ติ๊กตรงสร้างที่อยู่ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไปนะคะ เอ่อ ชื่อต้องมีตัวอักษรอย่างน้อย หก ตัวขึ้นไปนะคะ ถึง สามสิบ ตัวนะคะ อันนี้จะลองใส่แบบ ลองใส่ไม่ ไม่ถึง หก ตัวมันไม่ผ่านนะคะ ต้องมี หก ตัวขึ้นไป ใส่เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ ตั้งรหัสผ่านของเรานะคะ อย่าให้ง่ายจนเกินไปนะคะ ป้องกันคนอื่นเข้าได้ กดถัดไปนะคะ ตรงนี้ถ้าเรามีอีเมลสำรองให้ใส่ไว้เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเข้าอีเมลตัวนี้ไม่ได้อะค่ะ มันจะส่งรหัสยืนยันไปให้อีเมลสำรองเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถกดข้ามได้ค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไป มาในหน้านโยบายของ Gmail นะคะ เราก็กดยอมรับได้เลยเรียบร้อยค่ะ เราได้ Gmail ของเรามาเรียบร้อยแล้ว